สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง การแก้สมการ เลขยกกำลังนะครับกรณีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะตอนที่หนึ่งทับสองนะครับ Solving an equation involving a rational exponent นะครับเป็นการแก้สมการ เลขยกกำลังนะครับกรณีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะครับตอนที่หนึ่งทับสองตัวอย่างเช่น x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกลบ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามบวกสองเท่ากับศูนย์นะครับ หรือ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังเศษสองส่วนสามบวก แปด เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามบวกหกเท่ากับศูนย์ นะครับเนื้อหานะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายครับม สี่ ถึงม หก นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเข้าสู่บทเรียนครับ ข้อหนึ่งครับจงแก้สมการต่อไปนี้นะครับ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังเศษสองส่วนสามบวก แปด เอ็กซ์ ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามบวกหกเท่ากับศูนย์ ก่อนอื่นครับอันนี้มันทบทวนนิดสักนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ราก รากที่ n ของ x นะครับ นะครับรากที่ n ของ x ก็คือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน n ได้นะครับ ทันไหมครับรากที่ n ของ x เท่ากับ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วน n อีกอีกกรณีหนึ่งครับ รากที่ n ของ x ทั้งหมดยกกำลัง n จะเท่ากับ x ยกกำลังเศษหนึ่งสอง n ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ x นะครับให้สังเกตตรงนี้ครับมันจะเหมือนกันนะครับเหมือนกันมันจะหายไปกลายเป็น x กำลังหนึ่งนะครับ หลักการนี้เราก็มาใช้ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตัวนี้ x ยกกำลังเศษหนึ่งสามนะครับ ส่วน x ยกกำลังสองสามก็คือนี้ นะครับเป็นสองเท่านะครับเป็นสองเท่านะนี่ อ่าเท่าผู้เขียนนะครับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับทบทวนนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็คือ นี่ครับ รากที่สามของ x นะครับ ยกกำลังสองนี่ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็คือ รากที่สามของ x รากที่สาม โอเคไหมครับสังเกตนะตรงนี้นะ อ่า โอเค ได้นะครับเรามาใช้นะครับต่อไป เริ่มครับแยกตัวประกอบครับ อ่าดึงสองออกมาก่อนนะครับดึงสองมาก่อนตรงนี้นะครับมันได้ไงนั่นให้ได้เข้าใจครับตรงนี้ ดึงตัวสองออกมาก่อน นะครับ มันจะเหลือนี่ครับเท่ากับศูนย์ อันนี้ก็เหลือ x ถูกไหมครับยกกำลังเศษสองส่วนสาม สองส่วนสาม บวกสี่ถูกไหมครับ บวกสี่ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสาม ครับแล้วก็บวกนะครับบวกสองบวกสามครับ นี่ครับ นะครับหนึ่ง สองมาก่อนนะสอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดเห็นไหมครับสอง สาม หกเสร็จแล้วแยกตัวประกอบครับก็กลายเป็น x ยกกำลังเศษสามบวกหนึ่งคูณ x ยกกำลังเศษสามบวกสามฐานนะครับตรงนี้ไม่งงนะครับ ขั้นแรกดึงสองตัวประกอบร่วมออกก่อนนะครับดึงสองมานะครับแล้วเสร็จแล้วก็แยกตัวประกอบข้างในครับ อ่ะพจน์กลางดูจากนี้ครับพจน์กลางนี่นะ หนึ่งคูณหนึ่งข้างหน้าครับพวกทดจำนวนนะครับหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ไกลคูณไกลหนึ่งคูณสามได้สามข้างหน้านี่คือหนึ่งนะหนึ่งคูณสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ พจน์กลางถูกต้อง พจน์หลังตัวนี้ครับหนึ่งคูณสามได้สามถูกไหมครับโอเคนะครับถูกต้องนะครับ ต่อไปกันครับ หาค่านะครับเราก็เริ่มเลยครับ ตัวนี้ครับตัวนี้นะฮะ ก็เป็น x ยกกำลังเศษหนึ่งสามกูช้าก่อนนะ ครูเขียนรูปของยกกำลังนะเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับลบหนึ่งเลยครับ นะครับ ตัวแรกนะตัวที่สองหรือนะครับแต่ครูขอเขียนนี้เลยหรือ x ยกกำลังเศษหนึ่งสาม เท่ากับลบสาม ฐานนะครับ ไอ้สองนี้นะครับสองย้ายไปจากคูณเป็นหารสองหารศูนย์ได้ศูนย์ไม่ไม่มีผลอะไรครับถ้าเราตัวนี้มาคิดครับ x ยกกำลังเศษ x ยกกำลังเศษสามบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์เราแก้สมการย้ายมาเป็นลบหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับ x ยกกำลังเศษสามบวกสามเท่ากับศูนย์ก่อนแล้วก็ย้ายสามมาฝั่งนี้ก็เป็นลบสามนะครับต่อไปทำให้ตัวนี้ครับ เศษหนึ่งสามหายไปนะครับก็คือยกสามยกกำลังสามทั้งสองข้างนะครับก็กลายเป็น x อ่าผมเขียนช้าก่อนนะครับตรงนี้นะ ยกกำลังสาม เท่ากับลบหนึ่ง ยกกำลังสาม พัน x เดียวเท่ากับลบหนึ่ง นะครับ โอเคครับได้ลบหนึ่งสังเกตรากเลขคี่นะครับ ถ้าเป็นบวกก็จะตอบบวกถ้าได้ลบก็ตอบลบไม่เป็นไรครับรากเลขคี่นะครับนะครับอันนี้เหมือนกันครับ พัน x เท่ากับ นี่ครับ ยกยกลงสามสองข้างนะครับก็กลายเป็นลบนะครับลบยี่สิบเจ็ดเอาเขียนให้ช้าก่อนตรงนี้นะ ยกลงสามเลยนะครับ นะครับเท่ากับลบยี่สิบเจ็ด นี่ครับ โอเคไหมครับคำตอบไปได้ นะครับ อ่าถ้าตอบรูปของเซต เราก็ตอบเซตคำตอบคือ เซตลบยี่สิบเจ็ดกับลบหนึ่งเป็นคำตอบของสมการนี้นั่นเอง โอเคไหมครับนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็ดึงตัวประกอบนะครับ ตัวประกอบก็คือดึงสามก่อนครับ คุณดึงสามออกมานะครับจะได้ง่ายขึ้นนะครับเหลือสอง x ยกกำลัง สองส่วนสาม ลบ อันนี้สามเป็นสามนะครับ ก็ลบ x ยกกำลังเศษหนึ่งสาม โอเคนะครับลบสิบ เท่ากับศูนย์ ทำไหมครับ เสร็จแล้วย้ายสามไปหารศูนย์ก็ได้เลยครับก็หายไปหรือย้ายเขียนไว้ก็ได้ครับสาม ตัวกรอบสองแยกเป็นสองเลขคูณกันครับ ทันนะครับอ่าทีนี้ก็เป็น x กำลังเศษหนึ่งสาม อันนี้ก็ x x กำลังเศษหนึ่งสาม สองหนึ่งเป็นสองใส่สองนะครับตัวนี้ อันนี้ได้สิบครับแล้วพจน์กลางได้หนึ่ง อ่าอันนี้ก็ อันนี้ใส่สองอันนี้ห้าครับใส่ห้าครับ ใส่นะครับ นี่ใส่สอง พจน์กลางได้ลบหนึ่งนะครับก็สองสามเป็นสี่อ่าอันนี้ใส่ลบครับดูนะครับ ครับ โอเคไหมครับเราจะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ครับได้แล้วครับครับแล้วย้ายสามไปหารศูนย์ได้ศูนย์หายไปแล้วตรงนี้มาคิดครับ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสามเลยนะครับผมขอข้ามมานี้เลย x ยกกำลังเศษหนึ่งสาม นี่ครับบวกสองก็ได้นะครับบวกสองก่อนเลยช้าท่านนักเรียนงงครับบวกสองเท่ากับศูนย์ อัน x ยกกำลังเศษหนึ่งสาม เท่ากับลบสองถูกไหมครับ ลบสองต่อยกยกกำลังสามทั้งสองข้างก็เหลือ x เดียว ตัวนี้ก็ได้ลบสองยกกำลังสาม มันก็คือลบนะครับลบแปดครับ นี่ครับลบแปดหนึ่งตัวแล้วนะครับตัวที่สองนี่ครับ สอง x ยกกำลัง เศษหนึ่งส่วนสาม เดี๋ยวคุณเดินเดินนิดหนึ่งครับมันเอียงนิดหนึ่งนะครับจะได้ชัดเจน สอง x ยกกำลังเศษหนึ่งสาม ลบห้าเท่ากับศูนย์ ตัวนี้ให้ดีก็คือหรือนะครับหรือ หรือ อ่า สอง x ยกกำลังเศษหนึ่งสาม เท่ากับ ย้ายลบเป็นห้าลบห้าเป็นห้านะครับ เอาละครับต่อไป x ยกกำลังเศษสาม เท่ากับเลยครับห้าส่วนสอง พัน x เดียว ยกกำลังสามทั้งสองข้างนะครับนะครับสองข้างตัวนี้ยกกำลังสามเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับห้าคูณสามครั้งได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ส่วนสองคูณสามครั้งได้แปด นะครับ คำตอบที่ได้ x คือ ครับหันนะฮะ x กำลังเศษหนึ่งสามเท่ากับห้าส่วนสองตัวนี้นะครับเป็นห้าส่วนสอง ส่วนอันนี้ x ยกกำลังเศษสามเท่ากับลบสองท่านยกกำลังสามทั้งสองข้าง ตัวนี้ก็ได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนแปดหรือ สิบห้าจุดหกสาม ส่วนอันนี้ยกกำลังสองกำลังสามสองข้างก็ได้ลบแปดที่เราหามามีครับคำตอบตอบครับเป็นเซตคำตอบคือลบแปด กับ สิบห้าจุดหกสาม หรือจะตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนแปดกับลบแปดก็ได้ครับเหมือนกันครับโอเคครับทันนะครับ ข้อต่อไปครับจงแก้สมการต่อไปนี้ครับลบ x ยกกำลังเศษสองส่วนหกบวกหนึ่ง x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกบวกสองตรงนี้บางทีนะครับบางทีโจทย์ให้มาตรงนี้นะครับตัวเนี้ย เขาอาจจะให้มาเป็นหนึ่งส่วนสามนะครับให้เป็นหนึ่งส่วนสามก็ได้ครับ หนึ่งส่วนสาม นี่ครับหนึ่งส่วนสามนะต้องระวังนะครับหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามก็คือสองส่วนหกนั่นเองนะครับต้องระวังนิดนะ ก็คือสองส่วนหกนะครับบางทีเขาให้มาเป็นหนึ่งส่วนสามก็ได้ครับ ให้เราสับสนนิดนึงครับ เราก็แยกตัวประกอบครับ นี่เราดึงลบหนึ่งออกก็ได้ครับดึงลบหนึ่งมาข้างหน้าเราก็แยกตัวประกอบนะครับ พจน์กลางได้หนึ่งแล้วก็เกิดจากอ่าเห็นแล้วครับหนึ่งกับสองนั่นเองเราก็แยกตัวประกอบเลยนะครับ นี่ครับดึงลบมาข้างหน้านะครับ ก็แบบ x ยกกำลังเศษหนึ่งหก x ยกกำลังเศษหนึ่งหกคูณกันก็เป็น x ยกกำลังสองส่วนหกนะครับพจน์อ่าต่อไปพจน์นี้ต้องได้ลบหนึ่งไม่ได้ได้บวกหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ลบสองคูณหนึ่งได้ลบสอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง นะครับลบสองบวกหนึ่งได้ลบหนึ่งคราวนี้ลบเจอข้างหน้านี้ครับเจอลบหน้าลบลบได้บวกเป็นหนึ่งเหมือนเดิม ถูกต้องไหมครับไม่งงนะครับต่อลบสองคูณบวกหนึ่งได้ลบสอง คราวนี้ลบสองเจอกับลบข้างหน้านี่ทีหนึ่งลบลบได้บวกก็ได้คือบวกสอง ทันไหมครับไม่งงนะครับขั้นขั้นแรกแล้วนักเรียนดึงลบออกมาข้างหน้า นะครับดึงลบข้างหน้าง่ายๆอ่าต่อไปครับ เอาลบหนึ่งนี่ไปคูณย้ายไปหารศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับจะได้ไม่งงครับเพราะฉะนั้นเราก็แยกก็เหลือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกลบสองเท่ากับศูนย์อ่าให้ช้านะถ้าบางคนงงนะครับ x ยกกำลังหนึ่งส่วนหก เท่ากับ ลบสองก่อนนะครับเท่ากับศูนย์ หรือ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหก บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ทำไหมครับ อัน x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหกเท่ากับสอง เท่ากับสอง ครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับลบหนึ่ง ทำนี้ครับอ่า อ่าเราก็ได้ครับตัวที่ใช้ไม่ได้คือตัวนี้ครับ รากเลขคู่ตอบติดลบไม่ใช่ผิดแน่นอนนะครับเนี่ยตัดทิ้งได้ไม่ต้องคิดมากนะครับรากเลขคู่ถึงแม้ยกกำลังหกก็ช่างนะครับเรายกหายไปก็ตัดทิ้งนะครับถ้าคำตอบที่ได้คือ x เท่ากับ สอง ยกกำลังหก นี่คือคำตอบที่ถูกต้องครับ คำตอบที่ครับจงแก้สมการต่อไปนี้ แปด x ยกกำลังเศษสองส่วนสี่ลบ สิบ x ยกกำลังเศษหนึ่งสี่ตรงนี้ให้ระวังนิดนึงครับบางทีโจทย์ให้ตรงนี้มานะครับ โจทย์ให้มาเป็นหนึ่งส่วนสอง นะครับหนึ่งส่วนสอง นะครับ หนึ่งส่วนสองก็ได้นะครับ นี่ครับหนึ่งส่วนสองนะอันเดียวกันนะครับหนึ่งส่วนสองนะครับเหมือนกันนะครับ ครับ อ่ะแยกครับใช้ตัวนี้แล้วกันครับ อ่าหนึ่งตัวประกอบร่วมครับ สอง x ยกกำลังเศษหนึ่งสี่ คูณ สี่ x ยกกำลังเศษหนึ่งสี่ สอง สี่เป็นแปดได้แปดนะครับตัวนี้คูณกันก็ได้ x ยกกำลังเศษสองส่วนสี่ อ่าต่อไปเอาพจน์ไกลตรงนี้ก่อนพจน์หลังครับสามเกิดจากลบหนึ่งคูณลบสามได้บวกสามถูกต้องพจน์กลางจริงไหมก็ลบสี่เอาหนึ่งลบหนึ่งคูณสี่ได้ลบสี่คูณเอาตัวเลขคูณนะลบสี่ สอง สาม หกลบหกลบหกลบสี่ลบสิบถูกต้องครับใช้ได้นะครับถูกต้องอ่าเพราะฉะนั้นเลยครับเขาใช้ว่า สอง x ยกกำลังเศษสี่เท่ากับหนึ่ง นี่ครับ สอง x ยกกำลังเศษสี่เท่ากับหนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายหนึ่งไปหารสองไปหารหนึ่งตัวนี้ทันนะครับนะตัวนี้คือตัวนี้ นี่ครับไม่งงนะครับ ส่วนอันนี้คือนี้ ไม่งงนะ ย้ายลบสามเป็นบวกเป็นสามแล้วย้ายสี่มาหารหัน x ลงเศษสี่เท่ากับสามส่วนสี่ ต่อไปยกกำลังสี่ทั้งสองข้าง ยกกำลังสี่ทั้งสองข้างต่อไปนะ นี่ครับ อันนี้กำลังสี่เหมือนกันครับ ได้อะไรครับต่อไปครับ นี่ครับ เอาเลื่อนออกนิดนึง สามคูณสี่ครั้งได้แปดสิบเอ็ด สี่คูณสี่ครั้งได้สองร้อยห้าสิบหกนั้น x เท่ากับแปดสิบเอ็ดส่วนสองร้อยห้าสิบหกหรือ ศูนย์จุดสามสอง ประมาณครับส่วนตัวนี้ก็ได้เป็น x เท่ากับหนึ่งคูณกันสี่ครั้งได้หนึ่ง สองคูณสี่ครั้งก็ได้สิบหกหรือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หก นั่นเองนะครับในตอบเป็น x เท่ากับแปดสิบเอ็ดส่วนสองร้อยห้าสิบหกแล้วก็อีกตัวนึงคือหนึ่งส่วนสิบหกนะครับหรือจะตอบเป็นทศนิยมก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ จงแก้สมการต่อไปนี้ครับ สิบห้า x ยกกำลังเศษสองส่วนสี่หรือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับอันเดียวกันนะครับบวก แปด x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ลบสิบสองตัวนี้ให้ระวังนะครับบางทีโจทย์ให้มาเป็นหนึ่งส่วนสองก็ได้นะครับโอเคครับอ่าตัวหน้าเกิดจาก สิบห้า น่าจะเป็นสามคูณห้า สิบสอง น่าจะเกิดจากสองคูณหกหรือสี่คูณสามอยู่ที่การจัดรูปครับอ่าครูขอแยกตัวประกอบเลยนะครับ ได้เป็น สาม x ยกกำลังเศษหนึ่งสี่ ห้า x ยกกำลังเศษหนึ่งสี่ สาม ห้า สิบห้าตรงนะครับ x ยก x ยกกำลังเศษหนึ่งสี่คูณ x ยกกำลังเศษสี่ก็คือ x ยกกำลังสองสี่หรือหนึ่งส่วนสอง อ่าพจน์ไกลก่อนลบสิบสองหลังนะพจน์สิบสองก็เกิดจากลบสองคูณหก ลบสองคูณหกได้ลบสิบสองถูกต้องครับพจน์กลางได้แปดจริงไหมกันน้องนะเอาตัวเลขนะ ลบสองคูณห้าได้ลบสิบนะลบสิบ สามคูณหกได้สิบแปด สิบแปดลบออกสิบเหลือแปดถูกต้องครับโอเคครับอ่าต่อไปครับทำไงต่อครับ ตรงนี้ครับ สาม x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่ เท่ากับสอง ถูกไหมครับ นี่ครับ พัน x ยกกำลังสี่ เท่ากับสองส่วนสาม อีกตัวนึงครับอันนี้ก็ ครูเขียนเลยนะครับ x ยกกำลังเศษสี่ เท่ากับลบหก ตัดตัวนี้ออกเลยครับไม่จริงครับ เพราะว่าลากเลขคู่ครับเห็นไหม ลากเลขคู่ลากที่สี่ผิดนะก่อนครับต้องได้ค่าบวกอย่างเดียวครับตรงนี้ตัดทิ้งครับไม่ต้องคิดครับใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ อ่าเดี๋ยวครูทำแต่รูปแบบให้ดูอีกทีครับนะ อ่านี่ครับได้นะสองส่วนสามลบห้าหกส่วนห้า นะครับเราให้ตัดทิ้งครับตั้งแต่ตัดทิ้งต่อไปยกตัดทิ้งเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วยกกำลังสี่ ยกกำลังสี่ ครับ ส่วนนี้ตัดทิ้งไม่จริงนะครับไม่ต้องคิดนะครับเพราะนี้ รากที่สี่นะครับตรงนี้ตัดทิ้งต้องได้ค่าบวกเดียวครับ ก็ได้ x อะไรครับ x เท่ากับ สองคูณสี่ครั้งได้สิบหก สามคูณสี่ครั้งได้แปดสิบเอ็ด ก็ตอบ x เท่ากับสิบหกส่วนแปดสิบเอ็ดเองคำตอบสุดท้ายครับ โอเคไหมครับ น่าจะได้คำตอบนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ